สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับที่รับชมรายการ Khoon Muscle Man นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี vlog สุดพิเศษ วันนี้เป็นเป็นตอนแบบสอนโพสนะฮะวันนี้เดี๋ยวจะมีนักกีฬามหาลัยนะครับ ที่ผมดูแลอยู่ก็คือ น้องเขาจะมาสอนโพสท่าเกี่ยวกับรุ่นโมเดลนะครับ หรือว่าถ้าเป็นในเมืองนอกเขาเรียกว่ารุ่น Men's Physique นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาฮะน้องมาถึงแล้วนะครับวันนี้น้องแทนนะครับนะครับ น้องลง รุ่นโมเดลนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องสอนโพสทั้งอาจจะสี่ทิศหมุนสี่ทิศก่อนแล้วก็เดินสามจุดว่าเออต้องวางเท้าวางมือวางอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
And I've been counting days to get away, to see you again.
ก่อนที่จะโพสท่าหรือว่าเวลาที่ก่อนที่เราจะขึ้นเวทีนะครับเราจะต้องปั๊มก่อนเพื่อให้เลือดมันเข้าไปในกล้าม กล้ามก็จะได้เต่งๆตึงๆนะฟูๆนะฮะเนี่ยเดี๋ยวให้น้องทดสอบปั๊มจริงๆน้องก็ปั๊มนานแล้วแหละจนฟีบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ปั๊มใหม่จะได้ฟูขึ้นมานะครับแล้วพอเลือดมันเต็มเนี่ยมันคลั่งเนี่ยมันก็จะเบ่งออกมามันจะสวยมันจะเต็มนะฮะ นะครับเนี่ยครับนักกีฬานะครับอันดับแรกนะเวลายืนนะครับท่าเตรียมเริ่มแรกก็คือท่า front relax สมมุติว่าตรงเนี้ยเป็นน้องแล้วตรงที่ผมยืนเนี่ยเป็นกรรมการนะฮะ front relax เราจะต้องโชว์ความสวยทั้งปีกหน้าท้องไหล่หน้าอกนะครับสำคัญก็คือต้องปีกกว้างนะครับแล้วอกต้องเต็มนะครับถ้าเป็นโมเดลเอวต้อง shape โอเคท่า front relax up นะฮะประมาณนี้ค้างไว้นะฮะ นี่ฮะคือ front relax จะเป็นประมาณนี้ยืนเกร็งให้กรรมการดูนะครับเท้าก็ไม่ห่างนะครับเอาใหม่แล้ว <laughs> โอเคยืนเท้าชิดนะโมเดลต้องเท้าชิดหน่อยนะครับในประเทศไทย สาม สอง หนึ่ง up ท่าเตรียมนะครับ front relax นี่เกร็งประมาณนี้ผมให้ดูนะน้องยืนนิ่งไว้เลย ประมาณนี้ฮะ โอเคหันหน้าตรงมาก่อนนะฮะเมื่อกี้นะฮะพอ front relax เสร็จปุ๊บนะครับอ่า front relax up เสร็จเสร็จสมมติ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 ไอ้ข้างหน้าเสร็จใช่ไหมแล้วกรรมการจะบอกว่า corner turn to right ก็คือขวาหันอ่านักกีฬาขวาหัน up นะครับให้บิดมาโชว์นะฮะจะโชว์อกด้านข้างเอวไหล่บิดมา up นี่นะฮะเป็นประมาณนี้นะฮะ เนี่ยฮะเวลาขวาหันมาเห็นไหม ประมาณนี้ นะฮะเนี่ยเท้านะครับเท้าต้องชิดๆหน่อยนะ บิดได้อยู่ประมาณนี้
Again, been fighting ways to get away, to see you again.
พอเราโชว์ไอ้ท่าท่าข้างๆนะใช่ไหมพอเมื่อกี้มุมหน้าเสร็จปุ๊บก็ขวาหันมาเป็นมุมนี้ใช่ไหมครับต่อไปก็กรรมการก็จะสั่งขวาหันอ่านักกีฬาหันเลยทีนี้ ทีนี้จะเป็นแผ่นหลัง ถ้าเตรียมพวกนี้คะแนนเยอะนะฮะเท้านะครับส้นเท้าชิดนะครับไปเท้ากลางออกนิดนึงนะฮะนี่นะฮะ ประมาณนี้โอเค นักกีฬาพร้อมอัพ โชว์กล้ามเนื้อแผ่นหลัง อ่า เนี่ยฮะโอ้โหสวยมากนะ นี่นะฮะหลังจะต้องมีรายละเอียดทั้งตัวแถบนี้นะฮะตัวหลังกลางหลังล่างนะครับปีกนะครับเป็นคะแนนที่สำคัญไหล่หลังก็สำคัญมากเท้าการยืนเนี่ยส้นเท้าจะชิดอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไปเท้ากลางออกนะฮะ ประมาณนี้ถือว่าน้องเพิ่งเรียนมาได้สองสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเหลือเวลาเก้าสัปดาห์เดี๋ยว ประมาณนี้ดีมากเลยโอเคนะฮะหลังจากที่นักกีฬาโพส เสร็จแล้วนะฮะกรรมการก็พอครับแล้วก็พอ relax นะ relax แล้วก็ขวาหันนะฮะ ขวาหันนะฮะก็คือบิดมาอีกครั้งหนึ่ง นะฮะท่านี้ก็จะโชว์ อกไหล่ท้องข้างนะฮะ ทุกส่วนเลยโอเค up นักกีฬาโชว์ท่า ชึบบิดมา โอเค นี่นะฮะประมาณนี้ด้านข้าง เท้าก็ชิดนะฮะบิด ให้ได้องศาหน้ามองตรงไปนะฮะเราจะไม่หันหน้าหากรรมการนะฮะ นี่นะฮะต่อไปก็จะเป็นมุมสุดท้ายก็คือสี่มุมนะฮะ ขวาหันนะฮะหันมาหากล้อง นะฮะหันมาหากรรมการนะประมาณนี้อัพ โอเคสวย นะฮะสวยมาก นี่นะครับจะมีท้องปีกอกนะฮะเราต้องมั่นใจนะฮะมองกรรมการกล้ามก็ต้องสวยงามอย่างนี้การวางเท้าอะไรให้จัดระเบียบร่างกายให้ดี นะฮะเดี๋ยวต่อไป จะให้โพสแบบ หมุนสี่ทิศแบบ ต่อเนื่องเลยนะฮะอ่ามาเริ่มที่มุมแรกเลยนะฮะแบบสมมติขึ้นเวทีมาปุ๊บเจอกรรมการอ่านักกีฬา front relax up
Again, been fighting ways to get away, to see you again, see you again. To see you again.
To see you again. My head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to drown. I need that story I used to hear to run on into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie.
นี่ก็เป็นการสอนหมุนสี่ทิศนะให้ทุกคนเอาไปซ้อมตามได้เลยว่าเออแบบเกร็งอะไรยังไงอย่างไรนะครับ แค่หมุนสี่ทิศเนี่ยยากนะโมเดลนะคือมันคะแนนเยอะนะก็หลังจากที่เราหมุนสี่ทิศสมมุติว่าเราได้เข้ารอบสิบห้าคนหรือรอบห้าเราก็จะมีการได้ pose free posing ประกอบเพลงสามจุดนะฮะก็จะเป็นเพลงกลางที่กรรมการสมาคมเปิดให้ทีนี้ผมจะให้น้องซ้อม pose นะเนี่ยจะมีจุดตรงนี้นะฮะจุดนี้มาจุดที่สองคือตรงนี้แล้วก็จุดที่สามคือตรงนี้ นะฮะให้ pose สามจุดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่า เวลาเขา pose สามจุดเนี่ยเขาต้องมีการสวัสดีกรรมการเดิน entertain ลีลาการ free posing เป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันโอเค let's go
And I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without your stories. They come from the heart, glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart. Oh, oh. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories.
ก็เนี่ยนะฮะเป็นการซ้อมคร่าวๆแล้วก็จะต้องมีเวลาอีกแค่ เก้า สัปดาห์สุดท้ายนะครับสำหรับการแข่งขันงานอีสานคลาสสิกชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับแล้วก็ ต้องซ้อม pose อย่างนี้หลังจากที่ซ้อม weight เสร็จนะครับแทบจะทุกสัปดาห์หรือว่าถ้าช่วงท้ายๆเนี่ยแทบจะทุกวันนะฮะเพื่อให้เรา Control กล้ามเนื้อควบคุมกล้ามเนื้อเพราะว่าขึ้นเวทีไม่มีกระจกนะครับสำคัญที่สุดเลยแล้วก็ใครอยากเป็นนักกีฬาใครยังไม่เคยแข่งอยากเป็นมีความฝันอยากเป็นโมเดล Men's Physique นะครับก็ให้ดูคลิปน้องโพสแล้วก็ฝึกโพสตามได้ที่บ้านหรือว่าที่ยิมนะครับเนี่ยน้องแทนนะตอนนี้โพสเสร็จแล้วดูกำลังเหลือได้เก้าสัปดาห์นะครับตอนนี้ body fat ก็น้อยมากแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเดี๋ยวทิ้ง IG น้องไว้ตรงนี้เผื่อใครไป follow ติดตามนะครับเพราะว่าน้องเป็นนักกีฬาหน้าใหม่ไฟแรงมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ Khoon Muscle Man กับน้องแทนก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ